สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาดู บอนสีค่ะแดงบัวค่ะพี่น้อง ใบงามงามค่ะ เอามาอ้างค่ะเพื่อนๆ แดงคัก งามคัก ขอบขอบจะเป็นสีเขียว ตรงกลางสีแดง อันนี้กันเงินไหลมาสีแดงค่ะพี่น้อง อันนี้พามาดูชมพูอันดามัน กับลูกไม้ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะพี่น้อง บอนสี ใบเขางามงามค่ะ ยังบ่เหี่ยวค่ะ ยังสดอยู่ สียังสวยอยู่ค่ะ ยังกัดสีอยู่ค่ะ สวย อันนี้พริกค่ะ พริกเครือ ปลูกไว้ข้างๆกับบอนสีค่ะเพื่อนๆ ชมพูอันดามัน กับลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ อยู่ข้างๆกัน ประชัน ประชันโฉมกันเลยค่ะพี่น้อง อันใดจะงามกว่ากัน ลูกไม้ป่าก้านดำก็งามคือกัน ปลูกใส่นำกันเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเพลินๆค่ะ ดูเพลินๆค่ะเพื่อนๆ บอนสีใบสวยๆค่ะ อันนี้สั่งจาก Lazada ค่ะ เขาบอกว่าทับทิมอันดามันค่ะเพื่อนๆ เขาเขียนมาบอกในกล่องค่ะ เขาบอกว่าทับทิมอันดามันค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาแถมมาค่ะ บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นอีหยัง พันธุ์หยัง อันนั้นฤาษีผสมค่ะ ตัดยอด ลองมาปักกับดินว่ามันสิรอดบ่ นี่ค่ะอันนี้ ลองปักดูว่ามันสิรอดบ่ ทดลองดูก่อนค่ะเพื่อนๆ ฤาษีผสม อันนี้เหลือจากเพลี้ย เพลี้ยมันกินยอดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นว่านแสงพระอาทิตย์ บ่มีดอกแล้วค่ะ มีแต่ใบแล้วอันนี้ชวนชมค่ะ ตัดกิ่งมาปักชำ ต้นเขียวๆนี่ก็ฤาษีผสมนะคะพี่น้อง เขียวๆขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ